หมอหงมิได้รู้ว่าความสำเร็จในการสร้างชีวิตครึ่งผีครึ่งคนขึ้นในครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งอวสานของตัวเขาเอง จากชั้นบนของตัวบ้านโบราณซึ่งเด็กช้อยอยู่กับแจ็ค หมอหงพาตัวลงไปสู่ชั้นล่างอย่างอารมณ์ดี ในสมองของเขาเต็มไปด้วยความคิด เขาย่อมเสี่ยงทำการค้นคว้าวิธีบำบัดอันน่ากลัวก็เพื่อหวังจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพื่อผลสำเร็จในการบำบัดแต่ละครั้ง หมอหงไม่ค่อยหวังผลตอบแทน และไม่เคยวิตกว่าบุญที่เขาสร้างขึ้นจะกลายเป็นบาปหรือไม่ หมอหงเป็นคนฉลาด ดังนั้นเขาจึงวางแผนดำเนินการไว้อย่างรอบคอบเสมอเขาเคยสร้างความร้ายกาจไว้มาก เพื่อหวังผลที่จะได้รับความรู้ ความร้ายกาจนี้หมายถึงชีวิตของคนเคราะห์ร้ายหลายคนต้องสูญสิ้นไป บางทีก็โดยเปล่าประโยชน์แต่แต่บางทีก็เกิดบางทีก็เกิดประโยชน์ถึงเช่นนั้นก็ยังเป็นการทำบุญบูชาโทษอยู่นั่นเองหมอท้ายวัดเป็นลูกน้องที่หมอหงไว้ใจมากที่สุด อาชีพของหมอท้ายวัดในสายตาของคนทั่วไปได้แก่การเป็นสัปเหร่อ และผู้ใช้และผู้ใช้คาถาอาคมแต่เบื้องหลังของหมอท้ายวัด นั้นได้แก่การทำงานตามคำสั่งของหมอหง เพื่อแลกเปลี่ยนกับรางวัลอย่างจุใจ